สวัสดีค่ะ พบกับรายการ 5 Minute with Kids Care นะคะ รู้ไหมคะว่าไข้หวัดใหญ่ระบาดทุกปีค่ะ ในหน้าฝนและหน้าหนาวแบบนี้นะคะ เด็กๆของเราสามารถติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แล้วกลับมาที่บ้านได้ เชื้อไวรัสตัวนี้ก็จะทำให้เด็กๆมีอาการไข้สูง ปวดเนื้อปวดตัว ไอเจ็บคอ เบื่ออาหาร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในบางรายอาจจะมีอาการรุนแรง มีภาวะแทรกซ้อน เป็นปอดอักเสบ หลอดลมอักเสบ ไซนัสอักเสบ และบางคนอาจจะมีกล่องเสียงอักเสบ ทำให้ไอเสียงก้องได้นะคะ โรคนี้วิธีรักษาก็ไม่ยากค่ะ ใช้ยารักษาตามอาการ ยาลดไข้นะคะ ในบางรายที่มีอาการมาก อาจจะต้องมานอนโรงพยาบาล และให้ยาต้านไวรัสค่ะ ในคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องก็สามารถมีอาการเยอะ อาการมากรุนแรง และมีภาวะแทรกซ้อนตามมาได้ค่ะ วิธีป้องกันโรคนี้นะคะ เราก็ส่วนใหญ่เราก็จะต้องใส่หน้ากาก ล้างมือบ่อยๆนะคะ คนที่ไม่สบายป่วย ก็ควรต้องหยุดโรงเรียนนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงก็คือโรคนี้มีวัคซีนป้องกันค่ะ ในเด็กเล็กอายุน้อยกว่า2 ปี ผู้ใหญ่ ที่อายุมากกว่า 50 ปี หรือโรคผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆ รวมทั้งบุคลากรแพทย์อย่างพวกเรานะคะ ต้องฉีดวัคซีนทุกปีนะคะ แต่สำหรับเด็กที่ไปโรงเรียนหรือถ้าผู้ใหญ่ที่ทำงานในชุมชนต่างๆ ก็ควรฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ต้องฉีดทุกปีด้วยค่ะ เพื่อป้องกันอาการรุนแรงภาวะแทรกซ้อนของโรคนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องของเด็กๆ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ